เฉาก๊วยหิวแล้วใช่ไหม จะรอกินปลาใช่ไหม
ปลานิลเนาะ โอ้ ปลานิล อันนี้ปลาสะไอ้เกี่ยม มันคุ้นเต อ๋อ ปลาสลิดบ่ ปลาสลิดบ้านเดี๋ยวจะไม่ค่อยอ้วนเนาะ ไม่ค่อยใหญ่ แล้วปลาตัวใหญ่ๆ นี้ล่ะมิง โอ้ ปลานิล
เดี๋ยวไปกินด้วยกัน
ปลานิลก็ไม่ จ้า จ้า ขอบคุณ เจริญ เจริญ กระท่อมเตรนู่น
เออ นี่
อ๋อ นู่น เฉาก๊วยเดินไปก่อนแล้วค่ะ <laughs> เย็นนี้นี่กับข้าวแบบสุดยอดใช่ไหม เฉาก๊วย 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 ไปกินข้าวดู เห็นป้าแล้ว
พอดีเลยเฉาก๊วย ป้าแกชวนไปแหย่ไข่มดแดง จะได้ใส่กับแกงปลานิล ปะ เราไปกับป้ากัน
อันนี้เรากำลังเดินไปหารังไข่มดแดงเนาะมิงเนาะ ลุยป่ายางนะเนี่ย
อันนี้รังใหญ่ไหมมิง อ๋อ เวลาแหย่ไข่มดแดงนี่ต้องมีสมาธินะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหกนะคะ
เฉาก๊วยระวังโดนมดแดงนะเนี่ย ได้ไหม พอได้อยู่นะ อ๋อ
นี่ก็แมงอันนั้น
โอเค โอ้ แมงไอ้นั่นเยอะ เขาเรียกอะไรนะ แมงแบบนี้มิง
แม่เป้ง
แม่เป้ง อุ้ย ดูแม่เป้ง เอ้ย แม่เป้งให้อร่อยเนาะมิงเนาะ อายโย โย โย อายโย ปลากัด อายโย โย โย ดูมันกัด ดู โอ้ย สู้ตาย สู้ตาย <laughs> ตลกนี่
นั่น เราหารังใหม่เจออีกแล้ว มา จัดการกัน
โอ้ เยอะเหมือนกันนะมิงนะ เห็นไข่เยอะเลย
เยอะ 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 เยอะ
เยอะ เยอะ เยอะ เยอะ
มาบิดเวียสนานะ ปลาคำชะ
อายโย วิโจลตะกัด วิโจลตะคำของกระน้องนะ อายโย โย <laughs> นี่ นี่ โอ้ย ปลาคำ โอ้ เมื่อกี้มันย่อมแต่นี่นะ มือเจ้า
อายโย
โอ้ย ดูรุม
ไม่ใช่โดนกัดนะบ่เฉาก๊วย
โอ้ย โดนมดแดงกัดบ่ ไหน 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 อ๋อ ไหน ดู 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาออกให้ นี่ นี่ โอ้ย นี่เนี่ย มดแดงกัดเฉาก๊วยเนี่ย อายุ อายุ อายุ
นั่นขาข้างโน้นด้วย
ไหน ไหน ไป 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 พอแล้ว พอแล้ว กลับค่ะ กลับค่ะ เดี๋ยวโดนกัดเยอะกว่านี้
แม่จ้าแล่ปลาเนาะ ปลานิลเวสกวม สงสัยมันฮบบายเด้ง โอ้ เตียน ข้าวก็สุกแล้ว รอเด้อหนูนะ ข้าวนะ สุกเรียบร้อยแล้วนะ
บอกปฏิธรรมดาดำแม่นแล้วเนาะแม่จ๋า
เออ
ตั้งไฟรอให้โน่นนี่นะ เรียกเพรากี่กับกะเพราให้หน่อภาษาไทย กะเพราก็นอกข้างๆ กระตวม สรูแล้วบัดติ้งใส่เต ไม่บาดะตึกติดมิงเลี้ยงเวีย โอ้ ขนาดนี้ก็ได้มื้อหนึ่ง สามสี่ห้าคนอิ่มเลยเนาะ นี่ โอ้ ตั้งไฟเรียบร้อยฮะนี่ น้ำเดือดพร้อมเฮ้ยเนาะ โอ้ ปลาตัวเป็นๆ เลยนี่
มาจากรถสดจากเขื่อน
อ๋อ
สดจากเขื่อนของแท้
ปลาสลิดด้วย
ปลาสลิด
ปลานิล ปลาสลิด โอ้ จับใหม่ๆ สดๆ จากเขื่อน เชฟมิชลินฮะนี่แม่จ๋า ยังนานละแม่จ๋า
เน่งถ้าขาดรสดีแม่จ๋า ดะรสดีติ๊ก นี่นะ เวมโซจูตัวนู้นมิง
ผักติ้ว ผักติ้ว
อ๋อ ผักติ้ว โอ้ ผักติ้วให้หน่อ ก็เป็นแหล่จังไง หอรจังไงเนาะแม่จ๋า เข้มข้นนะ
โอ้ ดูวิธีการแคะหอยของพี่เขานะคะ
ลูกบาหน่อย แน่นอนลอง
โอ้ นี่แหละรสชาติที่ชอบ ใช่เลย โอ้ ตอนนี้กินอิ่มแล้วค่ะ ป่ะ เฉาก๊วยลาป้ากลับบ้านกัน ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ขอบคุณ เจริญเจริญเด้อ เจ๊แอด